เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง Minecraft นะครับ ใน Minecraft เอช ซี จี เอ้ย Minecraft อะไรเดียยังไม่ตั้งชื่อเลย Minecraft กับคุณ Keeper Blueman นะครับ ตอนนี้เราจะมาพรีวิว Minecraft part ใหม่นะครับ คนอาจจะลงไปมั่งแล้วก็ได้นะครับ เอ่อ ถ้าเขาลงแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ อืม โหมดใหม่นะครับ ถ้าใครไม่เป็นก็เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อันนี้ผมยังทำไม่เป็นนะครับ ไม่รู้ทำอะไร เครื่องบินนะครับ มันจะมีแบบเก่าขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เครื่องบินอย่างนี้นะครับ วางปุ๊บ เสร็จนะครับ เห็นไหมครับ มันจะตรงเป๊ะเลยนะครับ ไม่ต้องตรงเป๊ะก็ได้ก็ได้แล้ว แล้วแต่นะครับ แต่ระวังตกเครื่องบินตายนะครับ เอฟห้าครับ อืม อืม เอ้ย กดผิด ตอนแรกใส่เชื้อเพลิงไหมครับ แล้วก็ใส่บอมนะครับ หรือน้ำมันก็ได้ครับ น้ำมัน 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 ใช่ใช่ใช่น้ำมัน น้ำมัน เต็มเลยนะครับ น้ำมันเต็มเลย สองลูกระเบิดสองลูก ไป ปึ๊บ ยุเอ้ยเอ้ย ระเบิด อ้า ระเบิด เอ้ย เออ โอ้ ระเบิดอีก ไอ้บ้า เครื่องบินบ้า เฮ้ย งั้นก็เอาลำเก่าที่สุดแล้วกัน เอาง่ายๆ มันจะได้ไม่ระเบิด เดี๋ยวเหมือนตอนนั้นอีก ระเบิดตุ้มตาย อืม เครื่องบินกากนะครับ อันนี้กากหน่อย <laughs> นี่กดอาร์มเดิมนะครับ ไม่ต้องใส่นะครับ คอปโกอะไรไม่ต้องใส่นะ คาโก คาโกอะไรของมันก็ไม่รู้ นั่นก็ธรรมดา บิน go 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 กด space bar นะครับ วิว โอ้ยบิน บินดิ นี่บิน ระวังตกเครื่อง เอื้อ เออ ดูเหมือนเครื่องบินจะไม่เหมาะผมนะเนี่ย งั้นก็เอาง่ายๆ หมูหมู ตัวระเบิดนี่ยิงหัวปีนะครับ จะทำก็นี่ครับ มันจะใส่แม็กด้วยของตัวเองนะครับ งั้นก็ใส่แม็กไปก่อนเลย ยิงไป ตูม รอมันใส่แม็กกันนะครับ มันตามเสียงมาเลยนะครับ โอเคครับ แบง สำหรับตัวนี้มันจะทำลายหินได้นะครับ แต่ถ้าตัวธรรมดาจะทำลายหินไม่ได้นะครับ อย่างนี้ครับ ยิงต้องยิงให้โดนตัวดินนะครับ พอมันกดอะไรเนี่ย เฮ้ย กำจัดวัวกันดีกว่า ตูม ผมฟรีวิวให้หมด ให้แม็กหมดเลยนะครับ
พรีวิว พรีวิว
<laughs> ตาย ยังไม่ตายครับ มีจะมีประมาณ มีหลายอย่างนะครับ แต่นี้ไม่รู้มันใส่อะไรมั่ง กันบอลเลอร์ บัตตัน วิง อะไรของมันไม่รู้ เอาง่ายๆเลย นี่ จะค้าปืนนะครับ ใช้กล่องอังกฤษ นี่ นี่นะครับ มันจะมี iron wood powder ที่รับจาก creeper การ์ด นะครับ อืม งั้นก็เอาไว้ก่อน อันนี้เรามา preview ปืนให้หมดก่อนเลย ของใหม่ๆนะครับ ก็น่าจะเห็นนะครับ ทำเครื่องบินเอง ถ้าใครขับไม่เป็นจะขับนะครับ ตาย ตายวงเล็บหานะครับ อืม เอาง่ายๆเลยบนเขาเนี่ยแหละ ตึบ โอ้ no เอา เอาแค่ใส่ อะไรอะ ใส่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  button button wing gun barrel นี่แล้วกัน บอมระเบิด โอ้ ไม่ต้องระเบิดผมนะ ตาย ปล่อยเลย บินนะครับ มีทิ้งระเบิดผมก็ไม่รู้ บิน เอ้ย อย่าให้ตัวตกนะครับ เดี๋ยวมันจะบึ้มกาอากาศตาย เอ้ย นี่ครับ บินหาโถน บิน เอ้ย งัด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 ขึ้น จุ่ม ไม่ตายที่ล็อกมากเลย ว้าย ใช่ ขอตัดคลิปก่อนนะครับ แล้วก็มาบนภูเขาใหม่นะครับ จะได้นี่ไม่ต้องเสียเวลากระโดดขึ้นมา โอเค ตรงนี้ครับ ทางไปนรกก็ไม่ต้องไปแล้วนะครับ ไปฆ่าพวกพิกซอมบี้กากๆนะครับ งั้นไอตัวนี้ผมก็ยังใช้ไม่เป็นนะครับ รถถังเลย ทำอะไรอะ กลนะครับ ปืนนี้ครับ ต้องใส่ตามแม็กเลยนะครับ แม็กอยู่ข้างบนนะครับ อืม ยิงนะครับ แม็กจะลดด้วยนะครับ เอาง่ายๆเลย ยิงยาก ไม่รู้สึก อุ้ย ไม่รู้สึกใช่ไหมไอ้อะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไม่เสียเวลา นี่ครับบาซูก้า บาซูก้า rocket บาซูก้าล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ตูม อันนี้ยิงเฉพาะทำลายข้างล่างนะครับ อันนี้ทำลายหินได้ด้วยนะครับ อันนั้นจะทำลายหินไม่ได้นะครับ แบงโอ้
คุณว่าไงนะ
ฉันจะจ้างเธอ ไปที่อพาร์ตเคยจ้างเธอ
นี่คุณณดลคุณจะบ้าเหรอ
ฉันไม่ได้บ้าอันนั้นฉันจะจ้างให้เธอมาแทนฉัน เธอจะเอาเท่าไหร่เธอว่า